มาเดี๋ยว เห็นประเด็นในคนซื้อไวริสมาเมื่อวานนะครับใจเย็นอย่าไปว่าเขานะครับผม คืออย่างนี้ คือจริงๆอ่ะผมมาสงสัยมาต้องนานแล้วเว้ย ในเรื่องประเด็นซื้อไวริสเนี่ยเพราะว่าอยู่ดีอ่ะเอาจริงๆนะผมเล่นประเทศนี้มาอย่างที่บอกอ่ะประมาณปีหนึ่ง เปิดมาหลายปีแล้วปีหนึ่ง นะครับอยู่ดีอ่ะผมเล่นมาไม่มีใครเคยทักขอเข้าแกงเลยเว้ย มีมันอ่ะ คนแรกตั้งแต่ไม่ดิผมเล่น GTA มาประมาณ 3-4 ปีนึกภาพออกไหมครับ ไม่มีใครเคยขอทักมาขอเข้าแก๊ง เป็นเคสแรกพอทักมา นึกภาพไหมฮะกลิ่นตุตุละ วันแรกอ่ะเราก็คุยดีให้โทรมานู่นนี่เราก็คุยดีวันที่สอง มึงส่งข้อความมานัดเจอกักไกนี่มึงยังมีรอบที่สามอีกอุตส่าห์ให้โอกาสแบบหลายครั้งแล้ว ไอ้เหี้ย ผมอุตส่าห์แบบให้โอกาสแบบหลายครั้งแล้วนะมึง บิวเข้ามาทักไปแล้ว
สวัสดีนับ
เฮ้ยโฟกว่ะ แป๊บเดียวค่อยว่ากัน
บินไปเลย 55555
มันบินไปแล้วมันก็จบครับอย่าไปว่าอะไรมันเลยบางทียังเป็นเด็กอยู่นู่นนี่นั่นอยู่ นะครับ บางทีมันเป็นเด็กนู่นนี่นั่นอยู่อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้เรื่อง ซื้อไวริสมาโดนหลอกซื้อไวริสมา